สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับลุงพลคนเวียงจันทน์นะครับ ลุงพลคนเวียงจันทน์จะพามาพบกับ การแห่พระไตรปิฎกนะครับ ของ สปป.ลาว พระไตรปิฎกฉบับลาว ฉบับแปลเป็นภาษาลาวนะครับ ที่ประเทศลาว ที่วัดหัวขัว เมืองไซเศรษฐา นครหลวงเวียงจันทน์นะครับ นครหลวงเวียงจันทน์ครับ แห่พระไตรปิฎก แล้วก็มีผ้าป่าสามัคคี ก็งานเปิดเส้นทางนะครับ เพราะว่าได้ทำถนนหนทางใหม่นะครับ เป็นทางคอนกรีตนะครับ ทางคอนกรีตเสริมเหล็ก วันนี้สำเร็จก็เลยมาทำพิธีมอบนะครับ เพราะว่าได้รับการสร้างจากหมู่บ้านนะครับ แล้วก็เป็นการนำพาสร้างโดยยาท่านกูเมติโกนะครับ เจ้าอธิการวัดสิริสุงคุง บ้านนากุง เมืองปากเลิม นครหลวงเวียงจันทน์นะครับ ที่นำพาสร้าง แบบว่าทั้งหมดบ้านแต่ก่อนเป็นเส้นทางดินเส้นทางตมนะครับ แต่ ณ ปัจจุบันนี้เป็นเส้นทางคอนกรีตทั้งหมดแล้วนะครับ ด้วยบารมีของยาท่านกูเมติโก ผู้ขี่สวนเลนมา เมติโกนะครับ นี่ก็คือเป็นบ้านหัวขัว บ้านโนนคอนะครับ มีคนเข้าร่วมประมาณหลายร้อยคนครับ คนเข้าร่วมประมาณหลายร้อยคนเต็ม เขตนี้ก็เป็นเขตเมืองไซเศรษฐานะครับ เป็นเขตเศรษฐกิจอีกแห่งหนึ่งของ สปป.ลาว พูดเฉพาะก็คือนครหลวงเวียงจันทน์นะครับ นะครับ ทางครอบครัวของลุงพลคนเวียงจันทน์ก็ได้บูชานะครับ หรือว่าเป็นศรัทธาหนังสือพระไตรปิฎกนะครับ จำนวนหนึ่งเล่มนะครับ มูลค่า 1,000 กว่าบาท คนเวียงจันทน์พร้อมด้วยครอบครัวแล้วก็ทีมงานของพวกเรานะครับ ตอนนี้ก็แห่นะครับ ประมาณเกือบ 2 กิโลนะครับ ในการเดินแห่ วันนี้นะครับก็จะมีแห่นะครับ แบบไม่มีเสียงเพลง นี้เป็นแห่อ้อมหมู่บ้าน รอบหมู่บ้านนะครับ เมื่อถึงวัดแล้วก็จะไปแห่รอบสิมนะครับ ไปแห่รอบพัทธสีมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราตัดไปที่การแห่ที่พัทธสีมาภายในวัดหัวขวาเลยครับ สรณัง คัจฉามิ
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Tisaraṇagamanaṃ.
Sādhu okāsa āma bhante.
Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī
sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye.
สาธุ ภันเต